และนี่ก็คือ playlist ใหม่ล่าสุดสำหรับ Snook Diary นะคะ ทุกคนอาจจะเห็น background แล้วก็อาจจะ เห็น background นี้บ่อยขึ้นเหมือนกับความรกของห้องแต่งตัว เพราะว่าตอนนี้นะคะหนูก็แบบอยู่บ้านใหม่แล้ว แล้วก็ทำอีกหนึ่งภารกิจสำเร็จก็คือย้ายหนังสือจากบ้านที่ต่างจังหวัดมาอยู่บ้านตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นั่นก็แบบ แบบ หลานก็ยังอีกนานกว่าเขาจะอ่านหนังสือสไตล์แบบนี้นะคะ ก็เลยคิดว่าเอามาดูแลเองดีกว่านะคะ พ่อแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยปัดกวาดให้ด้วยก็เลยแบบ ฮิวจงฮิวใจไว้ในห้องทำงานนะคะ ก็เป็น background เก๋ๆเห็นแบบนี้แล้วทุกคนก็น่าจะรู้นะคะนุกก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือนะคะปรไม่ใช่หนังสือสาระบางทีก็ชอบอ่านนวนิยาย แบบนี้นะคะ เป็นการผ่อนคลายหรือว่าก็มี how to บ้างแล้วแต่อารมณ์ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงหนังสือที่ได้อ่านจบไปในช่วงนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะคะว่าแต่ละเรื่องเรื่องย่อเป็นยังไงแล้วก็อ่านแล้วมีความคิดเห็นยังไง ซึ่งขอใส่ดอกจันไว้เลยนะคะว่าความคิดเห็นหลังอ่านจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของดุนะคะ เพราะฉะนั้นก็ แต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครอ่านแล้วคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยได้เลยค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ไปดูดีกว่าว่าใน Snook Diary นะคะ มีเรื่องไหนที่อ่านจบไปแล้วแล้วก็มีความคิดเห็นยังไง หรือว่ามีแบบว่า trigger อะไรที่จะต้องบอกไว้ก่อนบ้างนะคะ สำหรับใน EP แรกนะคะ ที่เราเอามาเม้าท์มอยกับเพื่อนๆเนี่ย ก็จะมีประเภทเป็นนวนิยายเรื่องเต็ม1เรื่องนะคะ ซึ่งเป็นผลงานคนไทยที่ดิฉันชอบมาก แล้วก็ไปตามพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นประเภทเรื่องสั้นทั้งหมด 4 เล่มนะคะ ซึ่งเป็นผลงานคนไทยนะคะ 2 เล่ม แล้วก็เป็นเรื่องสั้นแปลนะคะของญี่ปุ่นนะคะ 2 เล่มนะคะ ก็จะเริ่มจากเรื่องสั้นก่อนละกันนะคะ โอเค ขอเริ่มกันที่เล่มแรกทุกคนเล่มเนี้ยมันปั่นมาก แล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะสำหรับจื้อดึงเล่มนี้นั่นเองค่ะ เล่มนี้คือ You Ghost Me Every Sadturdaynight นะคะ โดยผู้เขียนคือคุณธนชาติสิริภัทราชัยนะคะ จากสำนักพิมพ์แซลมอนค่ะทุกคน อันเนี้ยมันเป็นแบบว่ารวบรวมเรื่องสั้นที่เอาเกี่ยวกับเรื่องผีหรือว่าความเชื่อของคนไทยอะมาแบบว่ามาเขาเรียกว่ายังไงนะ มาลองแบบขมวดเนื้อหาใหม่ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบว่าแต่ละตอนแต่ละตอนคือแบบตลกมาก อันนี้คือสามารถอ่านได้วันเดียวจบ แล้วก็แบบ joy ๆ ถ้าใครที่อยากได้แบบเรื่องสั้นอ่าน joy ๆจบ แล้วก็วันนี้ฉันเจออะไรมาหนักแล้ว ฉันอยากได้อะไรที่มันแบบว่า ตลกโปกฮานะ ไม่ใช่ฮิวใจ ลองไปดูอันนี้คือปั่นจริง เขาเขียนดีมาก แล้วก็สนุกมากนะคะ แล้วที่สำคัญก็แบบเลิศจึ้งนะคะ ทำให้แบบนุกอยากเก็บงานของแซลมอน แล้วก็นักเขียนท่านนี้เลย ก็ลองไปดูกันได้ค่ะ You Ghost Me Every Sadturdaynight นะคะ ปั่นตลกแบบชอบมาก อันนี้จะยกตัวอย่างนะคะที่แบบอาจจะเป็นการ spoil นิดหน่อย คือในเนี้ยเขาจะมีการเขียนถึงเรื่องแม่ย่านางทุกคน ซึ่งแบบตลกมาก พูดถึงแม่ย่านางรถอะไรแบบเนี้ยว่าแบบเหมือนไปพบจิตแพทย์ว่าแบบเฮ้ยทำไมจะต้องมีคนมาว่าลูกช้างดิฉันเยอะมากๆเลยอะไรนู่นนั่นนี่หรือว่าเป็นแบบเทพารักษ์ที่เขาอยู่ต้นไม้ว่าจะเป็นเบาหวานตายอยู่แล้วทำไมไม่ถวายอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็คือแบบตลกอะทุกคนคือแบบ เนี่ยเขาเขียนได้แบบตลกดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้แบบหนังสืออ่านเวลาว่างแบบ เน้นสนุกเลยอะเน้นผ่อนคลายอะลองดูอันเนี้ยดีจริง เล่มต่อไปคนละ feel ค่ะ ถึงแม้ว่าตัว main idea เขาจะเป็นเหมือนผีเหมือนกันน่ะ เหมือนอีเล่มนี้ แต่อันเนี้ยคือตลกโปกฮาแต่ตัดมาอันนี้คือ คิดตอนแรกฉันซื้อฉันคิดว่ามันน่าจะแบบตลกหรือเปล่าแต่ปกสวยมากนะคะ เพราะว่าสำนักพิมพ์เนี้ยขึ้นชื่อเรื่องปกสวยนะแล้วก็อยากไปตามอีกหลายๆเล่มเลยสำหรับบรรยากาศประมาณนี้มีผีประมาณไหนของสำนักพิมพ์ PS นะคะ ผู้เขียนก็คือคุณพามุพามุนั่นเอง อันนี้จะเป็นเรื่องราวนะคะจากผี10กว่าวิญญาณที่เหมือนมาแบบระบายความในใจหรือว่าเหมือนมาพูดความรู้สึกสุดท้ายนะคะ ที่เหมือนยังยึดรั้งวิญญาณของเขาไว้ ซึ่งตอนแรกฉันก็คิดว่ามันตลกโปกฮาแต่พอเจอบทหนึ่งเข้าไปก็คือช็อกอึ้มกิมกีทุกคนแบบ มันซึมอะทุกคนเชื่อไหมว่าเราอ่านเล่มเนี้ยแค่บทแรกนะ แล้วเรารู้สึก down เลยต้องแฮชแท็กไว้ก่อนว่าเราเป็นผู้ป่วยนะคะด้าน mental health แล้วพออ่านแล้วแบบ ก็ซื้อเพราะปกไงไม่เคยไปฟังรีวิวไม่ได้ดู trigger แล้วมัน เหมือนตกหลุมเลยทุกคนมันแบบว่าจึ้งมากแบบปึ๊กอย่างเงี้ย คือแบบเขาบรรยายออกมาได้ดีและเข้าใจความรู้สึกอะคือแบบร้องไห้เลยนะอันเนี้ยก็เป็น trigger อีกหนึ่งอย่างถ้าใครจะอ่านนะคะก็คือแบบว่า อะทำใจให้มั่นทำใจร่มๆอย่าแบบอินเกินแบบฉันตอนนั้นนะคือแบบฉันแบบปุ๊บเลยจริงๆคือมันเศร้ามากนะคะอันนี้อาจจะมี spoil นะใครไม่อยากฟัง spoil ก็ข้ามไปนะทุกคนแบบแค่ตอนแรกอะ ก็แบบ ก็คือแบบว่าอยากจะกรี๊ดแล้วนะคะซึ่งมันมีชื่อตอนว่าแบบ ปกติผู้ตายไม่ได้เป็นคนละอะไรนะปกติผู้ตายเป็นคนร่าเริงทุกคนแค่ชื่อตอนอะก็คือแบบ ก็คือสะเทือนแล้วนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีการพูดถึงดวงวิญญาณที่พูดถึงแบบว่าดวงวิญญาณที่พูดถึงเขาเคยพูดถึงสินค้ามือสองหรือว่าดวงวิญญาณที่ยังแบบไม่ไปไหนยังอยู่ในสถานที่เดิมๆซึ่งแบบ อันเนี้ยสะท้อนใจได้ดีมากนะคะแล้วก็หนักเล่มบางแต่ความรู้สึกหลังอ่านหนักเลยเล่มนี้นะคะก็ลองไปดูกันได้ปกสวยแล้วก็เอาจริงๆพอเรามานั่งแบบตกตะกอนกับตัวเองอะ มันทำให้เราเห็นว่าผีแต่ละตัวนี้เขามาบรรยายอะมันทำให้เรามาลองมองสะท้อนชีวิตเราแล้วก็รู้สึกอยากโฟกัสปัจจุบันมากว่าแบบอันเนี้ยอะไรที่ทำได้ก็ทำไปเถอะอะไรที่แบบ เพราะว่าแกอะถ้าแกไม่ทำปัจจุบันให้ดีอะแกจะไม่รู้เลยว่าแบบอนาคตแกจะจัดการมันยังไงหรือว่าแกแก้อดีตไม่ได้อยู่แล้วนะคะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ ดีมากแล้วก็เป็นผลงานคนไทยด้วย อีก2เล่มนะคะก็เป็นประเภทเรื่องสั้นเหมือนกันนะคะจาก สำนักพิมพ์ BBO แล้วก็สำนักพิมพ์ Prism ค่ะซึ่งเป็นนวนิยายเรื่องสั้นนะคะที่แปลมาจากญี่ปุ่นนั่นเองค่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นเล่มล่าสุดที่เพิ่งอ่านจบเลยทุกคนบางตอนคือช็อตเลยอะแบบ อะไรวะเนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องราว5เรื่องสั้นนะคะกระตุ้นความสงสัยเป็นแนวเหมือนแบบสืบสวนสอบสวนนิดๆอะเล่มนี้จะมีความแบบเน้นแบบสืบสวนไขความจริงแล้วก็แบบว่าตอนแรกจะขมวดปมให้เราสงสัยอยากตามหาความจริงตามชื่อเรื่องก็คือถึงเวลาเล่าความจริงทุกคนโดยผู้เขียนคือคุณยูกิชินอิจิโร่นะคะแล้วก็คนแปลคือคุณเมธีธรรมพิภพอันเนี้ยมันจะมีการตั้งปมให้เราแบบมีสงสัยตัวละครนู่นนั่นนี่ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจะเป็นเพราะอีนู่นอีนี่แน่ๆแล้วเขาก็จะมาเฉลยปมตอนหลังสไตล์เรื่องสั้นซึ่งบางคนอ่ะอาจจะไม่ชอบเรื่องสั้นเพราะรู้สึกว่าแบบมันปะติดปะต่อเรื่องยากอ่ะเพราะว่าเรื่องราวต่างๆมันต้องขมวดให้จบภายในตอนเดียวเรื่องสั้นเดียวแต่อันเนี้ยทำออกมาได้ดีนะคะเพราะว่าเขาตั้งปมออกมาได้แบบน่าสนใจมากแล้วก็คือสามารถอธิบายให้เราแบบไม่งงค้างอ่ะให้จบยกเว้นมีอยู่ตอนหนึ่งที่ไม่เข้าใจจริงๆนะคะนอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะอันนี้อาจจะมี spoil นะคะก็ skip ไปยกตัวอย่างแบบอย่างตอนแรกอ่ะคือเหมือนเป็นนักศึกษาเหมือนแบบอะไรนะเขาเรียกว่านักศึกษามหาลัยไหมคือเขาอะที่ญี่ปุ่นอะเขาจะมีเหมือนแบบเป็นติวเตอร์ที่ต้องไปเสนอคอร์สตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมว่าติวเตอร์คนนั้นอะด้วยความบังเอิญเขาก็ไปเสนอคอร์สตามบ้านนู่นนั่นนี่จนไปก้องเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอะทุกคน ซึ่งแบบสืบไปสืบมาสรุปสุดท้ายคือฆาตกรเป็นใครและสรุปว่าทำไม แล้วเขาจะช่วยเหลือเด็กได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแม่ของเด็กไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาสร้างปมมาได้น่าสนใจมากๆแล้วก็แต่ละตอนอะคือเดาทางไม่ได้เลยนะคะแบบว่าเอ๊ะทำไมตัวละครถึงเลือกทำแบบนั้นและทำไมผลลัพธ์เป็นแบบนี้หรือคนที่เราคิดว่ามันดีอะแต่ถึงเวลาเล่าความจริงอะเฮ้ย คือแบบตลบเราได้ดีมากนะคะก็โอเคมากยกเว้นเรื่องเดียวคือพ่อของลูกอะไร something สักอย่างเหมือนแบบว่าอยากมีลูกผสมเทียมอะไรสักอย่างลูกฆาตกรนะฉันงงใครอ่านแล้ว get ก็มาคอมเมนต์อธิบายด้วยแต่ส่วนตัวเล่มนี้ตอนอื่นคือ good นะคะก็ลองไปดูกันได้ถ้าใครแบบไม่มีเวลาแต่อยากอ่านหนังสือแล้วก็อยากอ่านให้มันจบจบเป็นเรื่องสั้นนะคะเป็นคำตอบแล้วก็ถ้าไม่รู้จักอ่านเรื่องสั้นอันไหนลองดูถึงเวลาเล่าความจริงของ BBO ได้นะคะและเล่มล่าสุดที่ดิฉันเพิ่งอ่านจนจบนะคะก็เป็นเรื่องสั้นเหมือนกันจากสำนักพิมพ์ปริซึมนะคะก็คือยักษ์ค่ะซึ่งผู้เขียนคือคุณอิมามุระอายะนะคะแล้วก็ผู้แปลคือคุณอภิญญาเตชะบุญไพศาลนะคะ เล่มนี้จากปริซึมแน่นอนว่าจะต้องเป็นเกี่ยวกลิ่นอายของสืบสวนสอบสวนนิดๆแต่ความพิเศษคืออันนี้จะใส่เรื่องของผีมากลิ่นอายเรื่องสยองขวัญมานิดนึง มีความเชื่อมานิดนึงซึ่งอันนี้มันจะเน้นหนักไปที่แบบ คดีอะไรนู่นนั่นนี่ตามหาความจริงใช่ป่ะแต่เล่มนี้มันจะเน้นแบบกลิ่นอายแบบ เรื่องสยองขวัญนิดๆเรื่องเหลือธรรมชาตินิดนึงสำหรับเล่มนี้ก็จะรวบรวมทั้งหมด10เรื่องสั้นนะคะซึ่งแต่ละเรื่องก็คือจบในตอนแล้วก็ get clear ทุกตอนแล้วก็เหมือนกันคือเขาจะสร้างปมให้เราแบบติดตามว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้โดยอันเนี้ยมันจะมีการดำเนินเรื่องบางเรื่องบางตอนที่มันจะมีความแบบเอาความเชื่อเข้ามาด้วยหรือว่าเอาเรื่องของวิญญาณเข้ามาด้วยซึ่งเราค่ะเป็น The Ghoster นะคะก็จะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วเรื่องเนี้ยกลมกล่อมทำออกมาได้ดีอันนี้ข้ามไปอาจจะมี spoil นะคะอย่างเช่นตอนที่เราอะชอบมากก็คือตอนเซเรนน่ะทุกคน แล้วแบบอันเนี้ยจะขออนุญาตเลยนะว่าแบบ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเป็นการ spoil คือแบบตอนเซเรนอะมันดูเหมือนตอนที่ไม่มีอะไรเลยอะอยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนแบบแฟนไล่ลงจากรถจนไปสู่เหตุการณ์ตอนจบที่แบบ พีคมากนะคะแล้วก็แบบเราก็ได้อะไรจากการอ่านเรื่องสั้นเหมือนกันแบบมานั่งตกตะกอนกับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเวลาจำกัดแล้วก็อยากอ่านเรื่องราวสนุกๆแต่ก็แบบอยากอ่านจบในตอนมองหาเรื่องสั้นลองดูกันได้อันเนี้ยสนุกมากๆนะคะแล้วก็ได้รู้จักวัฒนธรรมแบบการละเล่นในญี่ปุ่นเนี่ยชื่ออันเนี้ยยักษ์ก็เป็นเหมือนการละเล่นซ่อนแอบบ้านเราแต่ว่าที่ประเทศเขาเรียกว่ายักษ์อะไรสักอย่างนะคะแล้วก็เป็นแบบความเชื่อนู่นนั่นนี่แบบมีกลิ่นอายนิดนึงอะเนาะก็ลองไปดูกันได้นะคะอันนี้สนุกเหมือนกันค่ะ ทุกคนเล่มสุดท้ายขอซาวปรบมือ นิยายเรื่องเต็มฝีมือคนไทยที่โคตรจะสนุกแล้วก็แบบฉันภูมิใจมากคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกคือเขียนดีมากๆนะคะสำหรับคุณกิติศักดิ์คงคานะคะซึ่งเขาอาจจะไม่ดูคลิปนี้แต่ถ้าดูก็คือแบบอันนี้เป็นผลงานเรื่องแรกเลยที่หนูได้ติดตามพี่เขาแล้วฉันก็จะไปตามหาซื้อนะคะโอปาติกะอัมพานะคะกับสุดเส้นเส้นขาวยาวเงินแล้วก็ผลงานอื่นๆเพราะว่านักเขียนท่านนี้เขียนได้แบบ good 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 มากๆเลยนะคะสำหรับเล่มนั้นก็คือ เล่มนี้ค่ะเล่มดังในตำนานนักป้ายยาหนังสือทุกคนในออนไลน์ต้องป้ายยาสำหรับกาสักอังฆาตนะคะซึ่งอันนี้เป็นนวนิยายแนวสืบสวนสอบสวนนะทุกคนซึ่งจะขออ่านเรื่องย่อกันละกันนะคะว่าศาสตราจารย์ซินแคลร์เนี่ยนักสืบหนุ่มเขาตัดสินใจหนีความรู้สึกผิดในใจด้วยการไปบวชที่วัดป่าบนเกาะร้างห่างไกลไร้สัญญาณโทรศัพท์มือถือแต่แทนที่จะได้สงบกลับพบว่าเขาต้องเจอคดีฆาตกรรมอันแสนประหลาดเพราะผู้ต้องสงสัยทุกคนถูกขังอยู่ในหอสำนึกตนแต่ผู้ตายกลับถูกฆ่าอยู่ข้างนอกคนเดียว งานนี้นักสืบหนุ่มต้องยื่นมือพี่ชายฝาแฝดอย่างสารวัตรเดเมียนมาช่วยคลี่คลายคดีแสนซับซ้อน ทุกคนแค่คำโปรยก็คือเฮ้ยน่าสนใจมากๆ แล้วอันเนี้ยเขาผูกปมได้น่าสนใจมากคือเข้าใจปะว่ามันเป็นสถานที่ปิดตายด้วยความว่าสถานที่ที่เป็นฉากในเรื่องนี้มันเป็นพื้นที่ปิดทุกคนมันเป็นเกาะร้างอะแต่คนตายอะกลับเป็น ศพที่อยู่อุ๊ยพูดได้ไหมสภ.ที่อยู่ข้างนอกเกาะแล้วใครล่ะคือฆาตกรมันก็จะต้องเป็นหนึ่งในคนที่อยู่บนเกาะถูกไหมแล้วไปตอนไหนอะไรแบบเนี้ยคือแบบน่าติดตามมากอันนี้ใช้เวลาอ่านแบบแป๊บเดียวคือสนุกวางไม่ลงจริงๆแล้วก็ได้ข่าวว่าจะทำละครไหมแต่ถ้าทำละครคือฉันดูแน่เพราะมันสนุกแน่นอนนะคะลองดูนะเป็นการสนับสนุนฝีมือคนไทยแล้วก็แบบเลิศจึ้งจริงสำหรับกาสักอังฆาตค่ะโอเคค่ะก็จบกันไปแล้วสำหรับ SNOOK'S Diary นะคะก็จะเป็นแบบว่า Diary นะคะ Recaption ถึงหนังสือที่ได้อ่านไปนะคะก็อันนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ยังแบบว่า รีวิวหนังสือไม่ค่อยถนัดหรือว่า recap ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าที่พูดไปทั้งหมดก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของนุกล้วนๆเลยนะว่าอ่านแล้วรู้สึกยังไงนะคะเผื่อแบบว่าใครสนใจเล่มไหนอยู่นะคะก็จะได้ลองไปพิจารณาดูว่า จะซื้อดีไหมหรืออะไรยังไงนะคะโอเคค่ะและสำหรับใครนะคะที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเวลาที่นุกลงคอนเทนต์ดีๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารฉบับปาจิงโกะได้นะคะเดี๋ยวนุกจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกับมุกได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ